กิดอะไรขึ้นคะพี่น้องทางด้านซอแอนอรดีได้โพสต์ถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกลางดึกแบบนี้นะคะเกิดอีหยังขึ้นคะพี่น้องเป็นหยังพี่แอนคือได้มีการโพสต์ถึงน้องอุ๋งอิ๋งนะคะก่อนสิบอจากับ เอฟ ซี แฟนคลับนะก็ต้องขอสวัสดีนะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับสู่ผู้สู่คนสกอนนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องนะแอดมินได้เห็นในฝั่งของทางด้านซอแอนอรดีเป็นได้มีการออกมาเคลื่อนไหวถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกลางดึกแบบนี้ นะคะเพิ่นก็บอกว่าน่ารักมากขอบคุณน้องอุ๋งอิงนะคะนะคะเกิดอีหยังขึ้นก็คือว่านี่ละทางด้านน้องอุ๋งอิงได้มีการร้องเพลงของซอแอนพี่น้องอยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงสำหรับผลงานเพลงนี้นี่ในตอนนี้ถือว่ากระแสถือว่ากำลังมาแรงค่ะพี่น้องเพิ่งถือปล่อยออกไปนี่ก็ถือว่าบ่ทันได้โดนนะคะสำหรับเพลงก็ชื่อว่าบังเอิญมันได้อะนะคะเพลงนี้ก็ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจัดเต็มเลยค่ะพี่น้องเมื่อได้เห็นเพลงของพี่แอนถูกปล่อยออกมาแล้วถือว่าเป็นเพลงที่แบบกำลังมีกระแสกำลังมาแรงอุ๋งอิ๋งน้องกะจัดเต็มเลยนำเพลงนี้ไปร้องเทิงเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อมกับชุดสีชมพูค่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นชุดนี่ที่แบบบานแววมากๆทรงผมนี่ก็ ถือว่าสวยงามมากๆเนาะพี่น้องเนาะบวกกับร้องเพลงเพลงนี้ของพี่แอนวันเถาะทำให้พี่แอนปลื้มหนักมากๆค่ะพี่น้องได้มีการแชร์คลิปนี้ของน้องอุ๋งอิงออกไปแล้วก็บอกว่าน่ารักมากๆขอบคุณน้องอุ๋งอิงนะคะ นะคะนี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะเฮากะ ตามที่เฮาได้พากันติดตามน้องมาเนาะพี่น้องเนาะเฮากะสิรู้นะคะว่าน้องกะสิมักแบบ หาเพลงที่กำลังมีกระแสมาแรงในตอนนี้เอามาร้องเอามาอ่านี่ล่ะเสนอ เอฟ ซี แฟนคลับวันเถาะนะคะคือแบบนั่งแกะนั่งซ้อมนั่งฝึกนะคะเพื่อที่สิเอามามอบความสนุกสนานให้ เอฟ ซี แฟนคลับด้านหน้าเวทีได้ม่วนได้ซื่นกันแล้วยิ่งเพลงเพลงนี้นะคะเป็นเพลงของซอแอนอรดีพร้อมค่ะพี่น้องนะคะสำหรับพี่แอนนะคะเพิ่นกะ จังได้ละเพิ่นกะ ได้มีการเคลื่อนไหวถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับ หลายคนได้เห็นกะพากันแห่เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆค่ะพี่น้องนะคะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกะพากันแห่เข้ามาถล่มนะคะถล่มคอมเมนต์ให้พี่แอนเนาะพี่น้องเนาะนี่สำหรับผู้นี้ก็บอกว่าดังไปทั่วทิศแล้วค่ะ ก็บังเอิญมันได้อะปังสุดๆนะคะ นี่สำหรับผู้นี้ก็บอกว่าลูกสาวสุดยอดอยู่แล้วครับนะคะผู้นี้ก็บอกว่ามวนคักเพลงแม่แอนนะคะ นี่สำหรับผู้นี้ก็บอกว่าสุดยอดปังๆค่ะสำหรับยอดวิวในตอนนี้ค่ะพี่น้องโอ้โหเรียกได้ว่าไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวสำหรับตอนนี้ปาไปแล้วเก้าล้านวิวค่ะพี่น้องทะยานสู่สิบล้านวิวเนาะพี่น้องเนาะก็ดีใจนะคะดีใจแทนทางด้านซอแอนนี่เพิ่นก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ค่ะพี่น้องเพิ่นก็บอกว่า เก้าล้านวิวแล้วขอบคุณทุกคนมากๆที่รักและสนับสนุนเพลงบังเอิญมันได้อะมาโดยตลอดทุกยอดวิวทุกการแชร์ทุกคอมเมนต์มีความหมายมากจริงๆดีใจที่เพลงนี้ได้สร้างความสุขให้หลายๆคนมุ่งสู่สิบล้านวิวไปด้วยกันนะคะสิบล้านวิวมาอย่างแน่นอนค่ะพี่น้องนะคะสำหรับเพลงนี้ก็ถือปล่อยในช่อง YouTube หมอลำใจเกินร้อย Official ค่ะพี่น้องนะสำหรับผู้ใดที่บ่ทันได้เข้าไปฟังบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งนะคะก็อยากสิให้เข้าไปเบิ่งค่ะพี่น้องตอนนี้เรียกได้ว่าในแพลตฟอร์มต่างๆนี่ได้มีเหล่าบรรดาอินฟูคนดังหลายท่านหลายคนแห่นำไปเล่นเยอะแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพลงนี้นะคะเชื่อว่าหลายคนก็คือสิพากัน ได้ฟังคุ้นหูอยู่กันล่ะนะคะแล้วยิ่งนี่ล่ะอุ๋งอิ๋งได้มีการนำเพลงนี้มาร้องขนาดนี้ค่ะพี่น้องนะคะการที่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามค่ะพี่น้องที่ได้มีการนำเพลงไปร้องจังสิก็ถือว่าเป็นการโปรโมทให้อีกทางหนึ่งเฮ็ดให้คนที่บ่เคยได้ฟังแบบนี่ล่ะเพิ่นกะจังได๋ล่ะถือถือว่าเป็นการโปรโมทวันเถาะคนที่ไม่เคยฟังเขาก็ได้ฟังแล้วเพิ่นก็อยากรู้ว่าเพลงนี้คือเพลงอีหยังจังซี่แหมค่ะพี่น้องแล้วก็ได้มีการไปค้นหาแล้วก็ไปเปิดฟังกันจังซี่ก็ถือว่าเป็นการโปรโมทนะคะนี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ถือว่า เฮ็ดได้ใจนะคะพี่แอนอรดีเนาะพี่น้องเนาะนี่หลายคนก็พากันแห่เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆหลังจากที่อุ๋งอิ๋งได้นำเพลงนี้มาร้องค่ะพี่น้อง สำหรับผู้นี้นะคะก็บอกว่าขอบคุณต้นฉบับพี่แอนลูกสาวร้องได้น่ารักมากๆนะคะ นี่ผู้นี้ก็บอกว่าอ่ามันได้อะอุ๋งอิ๋งนะคะผู้นี้ก็บอกว่า ร้องเพลงนี้ได้น่ารักมากๆขอบคุณพี่แอนอรดีจ้านะคะผู้นี้ก็บอกว่าน่ารักมากจ้าน้องบริสุทธิ์ทุกอย่างสาวสวยนะคะผู้นี้ก็บอกว่าชุดไหนก็สวยน่ารักไปหมดเสียงดีเพลงใดก็ร้องม่วนจ้านะคะนั่นแหละค่ะพี่น้องก็ถือว่าสุดยอดอีหลีเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นเป็นจังไดล่ะ เพื่อนเพื่อนร่วมงานวันเถาะเพื่อนร่วมงานเนาะพี่น้องเนาะสำหรับนี่ล่ะอ่าพี่แอนกับอุ๋งอิ๋งคันเวลาได้พ้อกันเอิ้นว่ากะน่ารักทั้งคู่นะคะ support กันทั้งคู่วันเถาะพี่แอนปล่อยเพลงออกมานะคะอุ๋งอิ๋งกะได้เอาเพลงนี้มาร้องมาเล่นตลอดนั่นล่ะนะคะแล้วเวลาที่อุ๋งอิ๋งน้องได้มีการปล่อยเพลงพี่แอนเพิ่นก็มักสิแชร์ตลอดเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าน่ารักนะคะ support กันนะคะ support กันแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องนะคะแล้วสำหรับเพลงนี้ถือว่า ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวค่ะพี่น้องนะคะในฝั่งของทางด้านคนลูกทุ่งฮิตติดเทรนด์เพิ่นได้มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะสำหรับผลงานเพลงที่ถูกขอหลายที่สุดในสัปดาห์นี้ค่ะพี่น้องนะคะสำหรับเพลงของพี่แอนนี่ตอนนี้อยู่ในอันดับที่สามนะคะนี่ก็ถือว่าสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะโอ้อันดับสามนี่ก็ถือว่าเป็นเพลงที่ถูกขอเยอะมากๆเลยค่ะพี่น้องนะคะก็บ่ธรรมดานะนั่นล่ะผู้ใดที่ว่าบ่ทันได้เข้าไปฟังเพลงก็อยากสิให้เข้าไปฟังกันสำหรับผลงานเพลงอ่านี่ล่ะบังเอิญมันได้อะเนาะพี่น้องเนาะนะก็เพิ่งเพิ่งถึงปล่อยออกมาบ่ทันได้โดนค่ะพี่น้องบ่ทันได้โดนอีหลีนะคะก็ถือว่าสุดยอดนะคะนี่ค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ อ่าสำหรับมื้อนี้ในวันที่ เก้า มีนาคมนะคะทางด้านซอแอนนี่ก็ไปทำการแสดงอยู่ที่ สมุทรสงครามนะคะอย่าจะลืมไปส่งกำลังใจให้เพิ่นนะคะนี่ก็อยู่ งานภูพัฒ พัทธสีมานะคะปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะวัดยกกระบัดตำบลยกกระบัดอำเภอบ้านแพ้วนะคะจังหวัดสมุทรสาครค่ะพี่น้อง นะคะนี่ก็อย่าจะลืมไป ส่งกำลังใจให้เพิ่นได้เวลาสี่ทุ่มนะคะถึงเที่ยงคืนเนาะพี่น้องเนาะการแสดงของซอแอนนี่หลายคนนี่เอิ้นว่า ประทับใจวันเถาะไม่ว่าจะไปทำการแสดงอยู่ที่ไหนเอิ้นว่าประทับใจตลอดเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดออกมาได้ดี นะคะสำหรับทางด้านซอแอนวันเถาะนะคะเอาก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นนะคะเอานั่นแหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ